สวัสดีครับพบก,กับผมนะัทพงศ์ม,มาทองกเกษตรพิชลโลกครับตอนนี้มาอยู่ในแปลงนาข้าวโอ้โหสูงใหญ่ใบเขียวใบตั้งรวงกําลังออกเลยครับสวยงามมากเลยครับโอ้โหเป็นข้าวอะไรเอ่ยเดี๋ยวเรามาคุยกับเจ้าของแปลงนะครับนะฮะอ่าสวยงามมากเลยอ้าวสวัสดีครับสวัสดีค่ะแนะนําโตหน่อยค่ะชื่อนางมัลลีบุญศีค่ะอ่าบ้านศรีนคตรตะบนแสนพันอําเภอท่าพนมจังหวัดนครพนมค่ะอ่าคนอีสานบ้านเฮาและพน,นพนมนนค่ะอ่าข้าวอะไรครับที่เราเห็นอยู่นี้ข้าวเหนียวค่ะ ข้าวเหนียวจข้าวเหน,นียวพันอะไรเนี่ยอายุสั้นหรืออายุยาวอายุสั้นค่ะประมาณกี่วันเก้าสิบวันเก้าสิบวันอือเก้าสิบวันเองเราเอามาปลูกนะครับพื้นที่กี่ไร่ครับผมพื้นที่6กไร่ค่ะประมาณหกไร่ประมาณหกไร่อือหกไร่นะครับแล้วปีนี้เอาอะไรมาใช้โฟทีนค่ะอือเอาโฟทีนมาฉีดะนะครับฉีดแล้วเป็นยังไงบ้างโฟทีฉีดแล้วฉีดแล้วกะไอ ข้าวแตกโกอค่ะล้ยกางวงวยาวคือเห็นนี่แหละค่ะนะครับข้าวแตกกอดีลงยาวใบเขียวใบเขียวไม่เป็นโรคแสดงว่าแล้วเราปุ๋ยเรายังใช้อยู่ไหมใส่ใส่กี่กระสอบใช่ค่ะสี่กระสอบค่ะสี่กระสอบทั้งหมดเนี่ยนะใช้แค่สี่กระสอบก็ถือว่าประหยัดไหมประหยัดค่ะประหยัดประหยัดหลายอย่แล้วยาฆ่าแมลงยาเคมีอะไรเอามาฉีดไหมไม่ได้ฉีดอ่าทาไมไม่มาฉีด บันทีีดจะเตือคะ่ะเพราะว่าเอาโฟทีนมาฉีดกะมันก่มีผลข้างเคียงอีกอย่างเกิดโอเคอนะคะอ๋อคือไม่มีแมลงมารบกวนหรอไม่มีค่ะอ,อโลกพืชศัตรูพืชไม่มาก็ไม่ต้องใช้เลยเนาะ,ะอย่างนี้ประหยัดดีไหมครับประหยัดจ้ะอ้าวขอถามอีกนิดนึงนะครับเอาโฟทีนมาใช้เนี่ยคิดว่ามันถูกหรือแพงถ้าจะคิดเป็นซองเนี่ยนะคะถือว่าแพงแต่ไซดออกมาเป็นผลผลิตนะคุ้มค่าะคะ่ะอืมก็คือคุ้มค่าคุ้มค่าจะ้ะราคาจับต้องได้ไหม อ่าตัวนี้ป่คะ,ะได้ได้เนาะ,ะ <c oughs> สบายบายนะครับมันจริงๆแล้วมันก็ถ้ามันได้ผลลัพธ์ดีๆมันก็ถือว่าคุ้มค่าแล้วก็ไม่แพงจริงไหมฮะ, <c oughs> ะ,นะค่ะอ่านะับเช่นข้าวเหนียวนะครับนี้ได้ได้ผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วครับท่าน <c oughs> ผู้ชมโอเคอ่ะนะครับขอบคุณมากเลยเดี๋ยวจะมาติดตามดูครับว่าข้าวเหนียวนะครับอายุสั้น90าวันของคุณพี่อะไรนะบอกอีกทีนึง <c oughs> มารสีค่ะพี่มารสี<ฮ>ะนะครับ <ฮะ S 1> เขตนครพนมนะครับท <ฮะ S 1> าดพนมจะได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ครับวันนี้ผมนัทพงศ์บุทองเกษตรไปทักโลกลาไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะ